สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม วันนี้นะครับวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ เห็นสถานที่น่าจะรู้เนาะว่าแซมอยู่ที่ไหนเนาะแซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมนะ โกดังเทพารักษ์นะ รถมีเข้ามาตอนนี้นะครับ เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ อัลติส ไฮบริดนะครับ ที่มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รวมไปถึง สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้กับ Smart Cab เกียร์ออโต้ที่มีการจัดราคาแคมเปญโปรโมชั่นนะ เดี๋ยวแซมแจ้งราคาในคลิปนี้นะ มาอัปเดตนิดนึงก่อนนะ สัปดาห์หน้านะ หลังจากวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปนะครับผมจะมีรถเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของรถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดานะครับ เข้ามาอยู่ สิบ กว่าคันนะครับ ปี ยี่สิบ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รวมไปถึง Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ เข้ามา สามสิบ กว่าคันนะ นั่นนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับ ที่จะเข้ามารวมไปถึง สี่ ประตูยกสูง ก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นกันนะ คราวนี้ต้องดูก่อนว่าเป็นเกียร์อะไรเนาะ อาจจะเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้นะ จะมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม มาแต่ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวแซมจะพามาอัปเดตโกดังเทพารักษ์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เหมือนเดิมนะ ฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าดีๆ ที่ไม่ค่อยจะมีผู้ติดตามให้แซมกันด้วยนะครับผม ฝากคนละหนึ่งติดตามก็ยังดีนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แจ้งก่อนเลยนะ ราคาที่แซมจะแจ้งนะวันนี้นะ เป็นราคาณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ซื้อเป็นเงินสดไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเสียแค่ค่าโอนรถเพิ่มเติมอีกเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท เท่านั้นนะครับผม มา เดี๋ยวมาเริ่มก่อนคลิปแรกเลยดีกว่าอ่ะต้นต้นต้นทางเลยก็คือในส่วนของอ่า Revo Smart Cab ตัวนี้นะ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ ปี สองพันสิบหก นะ คันนี้ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ Revo Smart Cab คันนี้นะ รถราคาเพิ่งมานะ นี่ นี่นะ คันนี้ Revo Smart Cab ไมล์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้ ปี สิบหก แต่แซมแจ้งก่อนนะ คันนี้มี อุบัติเหตุในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เสียหายนะ แผ่นเพจไม่มีนะ แซมแจ้งก่อนนะ แผ่นเพจไม่มีนะครับ มีอุบัติเหตุเข้ามาราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครรับได้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ ไม่ว่ากันนะคันนี้นะ ว่างอยู่คันสุดท้ายแล้วเข้ามา สี่ คัน คันนี้ว่างอยู่คันสุดท้ายนะ ไมล์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ โครงสร้างไม่มีนะ อ่า แผ่นเพจไม่มี โครงสร้างมีความเสียหายนะครับ แซมแจ้งชัดเจนนะ ใครรับได้ทักทายกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมนะ ใครรับได้ทักทายกันเข้ามานะครับผม มาเดี๋ยวเราเริ่มจากที่มีรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็น เอาผาดคันนี้ เออ เอาผาด เอาผาดคันนี้เป็นเอาผาด ปี สองพัน สิบแปด นะครับ คันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะ คันนี้นะ เป็น สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ ราคานะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับเอาผาดคันนี้นะ ยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ รวมไปถึง สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ จะมีการทำราคาแคมเปญโปรโมชั่นนะ เริ่มต้นนะครับ สี่แสนสี่พัน บาทแบบนี้นะ เป็น สองพันสี่ร้อย ซีซี รุ่นมิดนะครับ ทำแคมเปญมาแล้วนะครับ เริ่มต้น สี่แสนสี่พัน บาทนะครับ เริ่มต้นนะ จนถึง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ นี่แบบนี้นะ มา ต่อ แคมรี่ คันนี้ดีกว่านะ แคมรี่ คันนี้ แคมรี่ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้นะ ภายในสีครีม ภายนอกสีน้ำตาล แต่ลงเล่มเป็นสีเทาสีเทานะ นี่ นะครับ นี่นะ แล้วก็มี อัลติส อ่า หนึ่งจุดแปด ไฮบริด รุ่น เอ็น ที เข้ามาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คันนะ ไมล์เริ่มต้น แสนสอง จนถึง สองแสน นะครับผม เนี่ย นี่นะ นี่ เดี๋ยวแซมบอกว่าคันไหนไมล์น้อยนะ แซมมี list ไว้แล้ว ราคายังไม่มานะครับ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ สี่ ปลายจนถึง ห้า ต้นๆนะครับ มาดูอัลติสก่อนที่แซมบอกไมล์น้อย คันไหนว่า พวกเนี้ย เนี่ยอัลติสทั้งนั้นเลยนะครับ ไมล์จะเข้ม มา มาดูไมล์น้อยที่แซมบอก คันนี้ครับผม แปดศูนย์เก้าห้า นะ คันนี้ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่ไมล์น้อยนะ แปดศูนย์เก้าเจ็ด นะ นี่ คันนี้นะ ไมล์แสนสองหมื่นแปดพันกิโลเมตรนะ สวย คันนี้แซมมีรูปไปแล้ว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry น่าจะรุ่น Entry นะครับ รถมันเพิ่งเข้าเลย เนี่ย นะครับ ไมล์แสนสองหมื่นเจ็ดพันโทษทีครับ สวยๆ คันนี้สวย ดูดิ เก็บงานมี เนี่ยกันชนหน้า นี่ เก็บงานกันชนหน้านะครับ สวยๆนะคันนี้ ให้ดูท้ายนิดนึงก่อน ภายในเบาะดำแล้วนะครับ ดูท้ายสวยเลยเห็นไหม คันนี้สวยนะ แปดศูนย์เก้าหนึ่ง ไมล์แสนสองหมื่นเจ็ดพัน รอราคากันนิดนึงนะ ถ้าคันไหนมีราคาแล้วแซมก็จะแจ้งในคลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับผม เมื่อกี้เดินผ่านแวบๆนะครับ มี Mazda ดีเซลอยู่ โอ้ย้อนแสงน่าดูเลยครับ โทรศัพท์ Mazda นะครับ Mazda สอง คันนี้ หนึ่งจุดห้า ดีเซลนะครับ คันนี้นะ เลขไมล์ สองแสน ต้นๆนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ปี สองพัน รู้สึก สองพันยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะ สองคันนี้นะ สีบรอนซ์เงินคันนี้ไมล์ สองแสน ส่วนสีดำคันนี้ไมล์ สองแสนสองหมื่น นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม นี่ ส่วน Altis อันนี้ Altis สองจุดศูนย์ G เดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้ว่าเลขไมล์อะไรราคาเท่าไหร่นะ โอเคปะ ก็จะอัปเดตคลิปนี้ก็มี Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ ที่แซมบอก สองคันนะ ไมล์แสนสองกับแสนห้านะครับ มาดูซ้ายมือแซมนิดนึง ตัว สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ใครหาอยู่นะครับ มีคันนี้แต่ ส่วนตัวแซมว่าผ่านดีกว่านะครับ เพราะว่าโอเคไมล์น้อยจริงครับ เป็น สองจุดสี่ รุ่นมิด ไมล์น้อยจริง ไมล์เจ็ดหมื่น ปียี่สิบเอ็ด แต่ โครงสร้างไม่สวยนะครับ ฝา ฝากระโปรง แกะ แก้ม ทำสี แล้วก็แถบข้างเนี่ย แถบข้างซ้ายเนี่ย ไปหมดเลยนะครับ ผ่านดีกว่านะ แซมไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดใครรับได้ก็ลองเข้ามาดูรถได้นะ ราคา สี่แสนแปดหมื่น นะครับ สี่ประตูตัวเตี้ย ปี ยี่สิบเอ็ด รุ่นมิดนะครับ นี่นะ มีแค่คันเดียวที่มีจะเป็นสีขาวทั้งนั้นเลยลูกค้าหาสีบรอนซ์เงินเยอะมากนะครับ มีแค่คันเดียวนะ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคาเริ่มต้น สี่แสนสี่พัน นะครับ ปี ยี่สิบ นะ เริ่มต้นนะ ส่วน Smart Cab ตอนนี้ราคาแคมเปญนะครับ ราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี ยี่สิบ รุ่นมิดเหมือนกันนะครับ นี่นะ ราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มา มาต่อคันนี้ดีกว่า เผื่อใครหายกสูง อยู่คันนี้ ทะเบียนนี้นะ หกกสสามร้อยนะครับ คันนี้เป็นตัว สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้อยู่ สองแสน ประมาณ สองแสน กิโลเมตร สองแสน เดี๋ยวแซมเบิกกุญแจแล้วนี่ ให้ดูเลยดีกว่า มา กุญแจเบิกละ นี่นี่กุญแจคันนี้หนึ่งชุดนะครับ อันนี้หนึ่งชุดนะ เป็นหน้า Z Edition นะครับ รถปี สองพัน เท่าไหร่เอ่ย สองพันสิบแปด นะครับ มา เดี๋ยวดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกัน ดูโครงสร้างด้วยนะครับ มา อ่ะ ดู ไมล์ สองแสน ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทดู อ่ะ นี่ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ รุ่น E นะครับ รุ่น E นะ ไม่ได้ E plus นะครับ รุ่น E นี่ สองจุดแปด นะครับ มีหลังคา อ่ะ สอง ปี สิบแปด สองจุดสี่ โทษทีครับ นี่ นี่นะ อ่ะ คันนี้แคปิตอลเหมือนเดิมนะ ให้ดูไมล์อีกทีหนึ่ง สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ มา เดี๋ยวโครงสร้างหน่อย โห แอร์เย็นมาก สวยไหม อาร์คอยู่ อาร์คอยู่นะ อาร์คอยู่ อ่า ดู อืม คัสซีสวยงามนะครับผม แล้วก็ดู อ่า เออ สวยงามนะ แล้วก็ดูตะคงตะเข็บ อืม สวยๆ นะครับ มีแครี่บอยนะครับ มีแครี่บอยนะ อืม อืม สวยนะ อ่า ขอเปิดฝากระโปรงดูนิดนึงนะครับ อึ๊บ อึ๊บ น่ะ โอ้ คานสวยเนาะ อืม หัวนงหัวน้อยก็สวย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นะครับ ฐานเถินแบตเตอรี่สวยงามนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ มัน อืม สวยสวยนะครับเดี๋ยวนะ เออถือว่าสวยนะครับคันนี้สวย นะครับ ยางปีสองพันเท่าไหร่เอ่ย ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวนะทำไมกล้องมันแปลกๆปียี่สิบสามนะครับปีสองพันยี่สิบสามนะ คันนี้ราคานะครับ สี่แสน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับคันคันนี้นะ สี่แสนสามหมื่น สามพัน บาทนะ โอเคนะ ไมล์ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้นะ สวยครับเดี๋ยวใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ ดับเครื่องก่อน แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้หน้าใหม่ๆกว่านี้นะ แซมมีคันหนึ่งนะครับใครอยากได้หน้าเป็นหน้าหมูป่านะครับไม่เพียง สี่หมื่นแปดพัน นะ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ทักทายกันเข้ามาได้นะครับตัวรองท็อปนะแซมมีคันหนึ่งนะครับผม นี่นะ นี่ คันนี้ปีสิบแปดราคา สี่แสนสามหมื่นสามพัน แต่ถ้าแซมมีคันหนึ่งไม่ สี่หมื่นแปดพัน ปียี่สิบรุ่นรองท็อป ราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน โทษทีครับ นะโอเคคันนี้สวยนะสวยน่าสนใจนะใครหาอยู่นะครับ เยอะเลยครับเนี่ย Smart Cab เพียบเลย Smart Cab อันนี้เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับราคาเริ่มต้นนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนี่ยเยอะเลยมีให้เลือกไม่แสนไปปลายจนถึง สองแสน นะครับราคาสามแปดเก้านะ มาเดี๋ยวแซมมาดูพามาดูคันนี้ดีกว่านะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุดคือรุ่น M นะครับท็อปสุดคือรุ่น M นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์แสนแปดหมื่นกิโลเมตรนะ ออกป้ายแดงคันนี้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน นะ คันนี้แซมขาย เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะสำหรับคันนี้นะ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ออโต้นะครับ V-Cross ออโต้ สี่คูณสี่ รุ่น M คือท็อปที่สุดแล้วนะครับนี่ สี่คูณสี่ นะครับ ให้ดู M นะ M คือท็อปสุดแล้วนะครับ ก็เนี่ยมีลงเรือวง roll bar มา คิ้วล้อนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังครบๆนะครับ กล้องถอยครบเซ็นเซอร์แปดจุดหน้าหลังนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน ปี สองพันยี่สิบสอง สามจุดศูนย์ ออโต้ ตัว M นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะใครอยากได้รูปคันนี้ทักทายกันเข้ามาได้ รถสามปี ไมล์แสนแปดตกวิ่งปีละ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจทักมานะ โทรมา เนี่ยเยอะมากครับตอนนี้ของแซมเนี่ยสต็อก สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้กับ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เยอะจริงๆนะครับผมเนี่ยมีแคมรี่คันนี้คันหนึ่งสีดำจอดหลบอยู่นะครับ เนี่ยทั้งแถบจะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยออโต้กับแคปออโต้นะครับ เดี๋ยวข้ามไปอีกโซนหนึ่งนะครับ รู้สึกมันมีคันนี้ปี สองพันสิบหก ยังไงเนี่ยสี่ประตูออโต้แต่ว่าเดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาดูนะไม่แน่ใจว่าจะจบไหมนะครับลูกค้าของน้องในทีมเข้ามาดู เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะว่าราคาอะไรเท่าไหร่เป็น สองจุดสี่ ตัว E พัทนะครับสี่ประตูออโต้นะครับ เยอะมาก นี่ เยอะมากนะครับนี่ ย้ำอีกทีนึงนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ ราคาเริ่มต้น สี่แสนสี่พัน บาทแต่ถ้าเป็น Revo Smart Cab เตี้ยออโต้ราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ส่วน D-Max ตอนนี้นะครับ รถเหลือประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับราคาเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับปี สองพันยี่สิบ นะล็อตนี้แซมปล่อยไปแล้ว สาม คันนะครับล็อตนี้แซมปล่อยไปแล้ว สาม คันเมื่อวานนะครับ ซื้อเงินสดทั้ง สาม คันเลยนะครับ ยังพอมีให้เลือกอยู่นะใครหาให้ ทีมงานหาให้ลูกน้องใช้ในนามบริษัททักทายกันเข้ามาได้ของแซม สาม คัน ซื้อในนามบริษัททั้ง สาม คันเลยนะครับซื้อเข้าบริษัททั้ง สาม คันเลยคนละบริษัทนะครับทั้ง สาม บริษัทคนละบริษัทหมดเลยนะครับผม มาไปเรื่อยๆ อืมเยอะมากนะครับ แล้วก็มาดูคันนี้แซมเพิ่งจองลูกค้าเมื่อวานนะครับไปนะครับลูกค้าซื้อกับแซมคันนี้คันที่สามแล้วนะครับก็คือ Revo Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี สิบหก นะคันนี้ไมล์ สองแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ซื้อกับแซมคันที่สามนะครับ สองคันแรกซื้อกับแซมยังไม่เห็นรถแซมก็ยังไม่เคยเห็นลูกค้าเหมือนกันต่างคนต่างยังไม่เคยเห็นซื้อสองคันแรก ขึ้นสไลด์ทั้งสองคันไม่เคยเห็นตัวจริงเลยซื้อกับแซมคันนี้คันที่สามแล้วนะครับ สองคันแรกซื้อเป็น มิตซูไททันยกสูงสี่ประตูไปส่วนนี้คันที่สามนะเป็น Revo Smart Cab ละคันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวเก็บงานมาแล้วรับรองหล่อแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะ สวยครับคันนี้บอกเลยสวยโครงสร้างสวย นะครับ สวยรับรองเดี๋ยวเก็บงานแล้วเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ นี่ มาต่อเวนจูรี่ เวนจูรี่คันนี้นะครับเป็นเวนจูรี่ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด เบนซินรุ่น G นะครับรุ่น G นะเลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะว่างอยู่นะ เวนจูรี่ว่างอยู่นะ อ่ะว่างอยู่เด้ออันนี้ นะครับเวนจูรี่เบนซินนะคันนี้เบนซินนะครับไม่ใช่ว่าเป็นดีเซลนะ ว่างอยู่นะ ใครอยากได้รูปภาพก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ ส่วนหน้ายาวสัปดาห์หน้าเข้านะครับเกียร์ธรรมดานะสิบกว่าคันนะครับ แบบนี้แต่เป็นเกียร์ธรรมดาอันนี้เกียร์ออโต้ติดจองแล้ว นะครับ หมดแล้วก็มีแค่เนี้ยเยอะคือที่นี่เยอะคือเป็นสี่ประตูเตี้ยออโต้กับแคปเตี้ยออโต้นะ นี่นะ แล้วก็ Altis เออแซมลืมบอกไป Altis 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 แบบนี้หมดแล้วนะครับหน้าเก่าแบบนี้หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้หมดแล้วนี่คือเตรียมส่งมอบนะ Altis อันนี้ หนึ่งจุดแปด E สามแสนต้นๆนะติดอ่าเตรียมส่งมอบแล้วเออเดี๋ยวแซมบอก Altis นิดนึง Altis นะใครหา Altis อยู่ ไม่น้อยแซมมีคันหนึ่งนะ ใครอยากได้รูปก็ทักทายกันเข้ามาได้ ก็คือ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ Altis ที่แซมมีสต็อกอยู่ในมือคือแบบนี้นะ Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ ไป หกหมื่นเจ็ดพัน นะ ราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะใครอยากได้ Altis หน้าแบบนี้โทรมานะเดี๋ยวแซมส่งข้อมูลให้ส่วนตัวนะไม่ใช่คันนี้นะคันที่แซมมีอยู่ในสต็อกเนี่ย มันจอดอีกที่หนึ่งแต่แซมมีรูปอยู่ใครสนใจทักมานะไม่ หกหมื่นเจ็ดพัน ปี ยี่สิบ ราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม โอเคหมดแล้วคลิปนี้พามาดู มาทัวร์หมดแล้วนะครับผม ราคาที่แซมแจ้งไปบอกเลยนะครับเป็นราคาเงินสดไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะใครสนใจคันไหนทักทายกันสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ